สวัสดีครับรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ครับ วันนี้เราพบกันในวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ วันนี้มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ผมเองนั้นได้ติดตามการประชุมมาตั้งแต่ช่วงเช้ามานะครับเห็นปรากฏการณ์อันหนึ่งที่ควรจะหยิบยกเข้ามาพูดคุยวันนี้ก็คือการพัฒนาเว็บไซต์ของรัฐสภา รายละเอียดนั้น ไปติดตามกับท่านรองปฏิพัฒน์สันติพาดา รองประธานสภา คนที่หนึ่งทำหน้าที่ประธานสภาวันนี้ในวาระแจ้งเพื่อทราบไปติดตามพร้อมๆกันก่อนครับ
ทางสำนักงานนะครับได้พัฒนาระบบติดตามสถานะความคืบหน้าการเสนอกฎหมายนะครับและพิจารณาร่างพระราชบัญญัติซึ่งตอนนี้เราทำเป็น draft นะครับ ที่อยู่ในแอปพลิเคชัน Trello นะครับหรือว่าเข้าในเบราว์เซอร์ของ Trello ก็ได้เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะครับขอเจ้าหน้าที่โชว์ให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กระดานที่เป็นสาธารณะนะครับทางสมาชิกทางสื่อมวลชนแล้วก็ทางพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถจอยบอร์ดนี้ได้นะครับแล้วก็ติดตามสถานะของกฎหมายตั้งแต่ กฎหมายค้างนะครับกฎหมายที่ มีการเสนอนะครับการเข้าชื่อเสนอร่วมกันนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่างๆจนไปจบถึงมีการประกาศใช้ในพระราชกิจจานุเบกษา นะครับอันนี้เป็น หน้าตาของการติดตามร่างกฎหมายทั้งหมดนะครับสมาชิกที่เป็นเจ้าของร่างก็จะได้ทราบด้วยว่าตอนนี้ร่างของท่านนั้นอยู่ในขั้นตอนไหนได้รับการวินิจฉัยอย่างไรนะครับแล้วก็กระดานนี้ก็จะเป็นสาธารณะให้พี่น้องประชาชนได้รู้ด้วย รัฐสภาเข้าไปตรงเข้าชื่อเสนอกฎหมายได้ครับแล้วก็อันนี้เป็นผลงานของผบ.สมพงษ์นะครับรัตนวรรณนะครับแล้วก็ผอ.ศินีนะครับ เอ่อเผื่อท่านใดไม่ทราบผอ.สมพงษ์ก็คือเจ๊ไฝนี่เองนะครับเอ่อ
ครับในนาม องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ นะครับซึ่งเป็นองค์การภาคประชาสังคมที่ให้ความรู้แก่พี่น้องประชาชนในข้อกฎหมายจะเป็นรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน วันนี้พวกเราดีใจครับ ที่รัฐสภาได้พัฒนาเว็บไซต์นะครับให้ทันสมัยยิ่งขึ้นและทำให้พวกเราที่เป็นประชาชนนั้นเข้าถึงตัวบทกฎหมายได้อย่างแท้จริงในระบบรัฐสภานะครับต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายโดยเฉพาะเจ๊ไฝนะครับซึ่งให้การอนุเคราะห์พวกเราในการทำงานสภาอย่างดีตลอดมา วันนี้ผมต้องขออนุญาตหมออ๋องครับ รองประธานปฏิพัฒน์สันติพาดา ผมมีโอกาสได้ร่วมประชุมกับท่านหลายครั้ง สิ่งที่เราเห็นก็คือว่ามีการพัฒนาในระบบเทคโนโลยีระบบเทคโนโลยีให้เข้าถึงประชาชนได้อย่างมากทีเดียว ในการประชุมคณะกรรมาธิการในช่วงนั้นเนี่ยนะครับ ท่านเปิดโอกาสให้เราบันทึกเสียงบันทึกคลิปวิดีโอ ไลฟ์สด นะครับได้ด้วยนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราที่มีโอกาสร่วมประชุม นะครับกับท่านรองปฏิพัฒน์สันติพาดาในขณะนั้นเราประทับใจครับวันนี้ขอนำคลิปประทับใจนั้น มาฝาก ท่านรองปฏิพัฒน์สันติพาดาและขอให้กำลังใจและขอชื่นชมในการปฏิบัติหน้าที่รองประธานสภาผู้แทนราษฎร ไปติดตามคลิปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้ฝ่ายกฎหมายพรรคประชาไทยได้มีโอกาสมาร่วมประชุมกับคณะกรรมาธิการ ที่อาคารรัฐสภาเกียรติกายกรุงเทพมหานคร รายละเอียดนั้นเราไปติดตามบรรยากาศในห้องประชุมคณะกรรมาธิการได้เลยครับ เราอยู่ที่อาคารรัฐสภาเกียรติกายกรุงเทพมหานครครับเพื่อเข้าร่วมประชุม ร่วมกับคณะกรรมาธิการที่สภาผู้แทนราษฎร ไปติดตามรายละเอียดในห้องประชุมได้เลยครับ
ครับ ที่ท่านส่งครับตัวแทนพรรคประชาไทยครับ ผมที่จะสสั้นๆครับ ข้อหนึ่งเสนอยกเลิก มาตราสี่สิบเจ็ด ถึงมาตราห้าสิบหกของพรบว่าด้วยพรรคการเมืองนะครับ ให้ไปใช้ข้อความของ คำสั่งคสชแทน คำสั่งคสชที่สิบสามทับสองห้าหนึ่ง นะครับตอนนั้นก็มีการยกเว้นในมาตราดังกล่าว ก็ใช้ข้อความนั้นนะครับเช่นไปนะครับ